Planet Barcode สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเครื่องอ่าน barcode รุ่นใหม่จาก Honeywell เหมาะสำหรับร้านค้าปลีกโดยเฉพาะ เครื่องอ่าน barcode Voyager Extreme Performance XP 1470G Series ตัวนี้ออกแบบมาให้อ่านเร็ว อ่านได้ในที่แสงน้อย อ่านได้สำหรับ barcode ที่อ่านยาก อ่านได้ทั้งบนหน้าจอ และแม้ที่มีแสงสะท้อน และพิเศษกว่าใคร ตรงที่มีความทนทาน มีความแม่นยำสูงมาก 1470G Series มีทั้งแบบมีสายและไร้สาย 1470G เป็นรุ่นที่มีสายและ 1472G คือรุ่นที่ไร้สายนะคะสำหรับประสิทธิภาพของเครื่อง 1470G Series อ่านได้ทั้ง 1D และ 2D มีความเร็วในการอ่าน 70 เซนติเมตรต่อวินาที มีทั้งพอร์ต USB และ RS232 สำหรับ 1472G แบบไร้สาย มีความจุแบตเตอรี่ถึง 2,400 มิลลิแอมป์ per hour standby ได้ถึง 14 ชั่วโมง ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเลยที่ 02 300 5323 ต่อ 2302 ถึง 2305 Line Official @PlanetBarcode ติดตามอัปเดตข่าวสารของเราได้ที่ Facebook Fanpage Planet Barcode อย่าลืมกด Subscribe YouTube Channel Planet Barcode และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ